รูปดวงนี้เป็นธาตุไฟ ที่เกิดในฤดูหนาว สิ่งแวดล้อมรอบตัวสิ่งแวดล้อมรอบตัวเป็นธาตุน้ำเยอะๆ ชีวิตวัยเด็กเกิดมาดี โตขึ้นวัยทำงานโตขึ้นวัยทำงานจะเริ่มทำงานได้ตั้งแต่อายุประมาณ26จะเริ่มทำงานได้ ตั้งแต่อายุประมาณ26แล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับ
20 ปีเลยเหรอคะ
ประมาณนั้น เจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับ
เป็นตามนั้นไหมคะ ช่วย confirm นิดนึงค่ะ นะคะตั้งแต่26ถึง41ใช่ไหมยาวดียาวเลย
ในระหว่างนี้ก็มีบางปีที
ปีจรเข้ามา
่ไม่ดีบ้างแต่สรุปรวมแล้วมันดีแบบนี้
ดีมา20 ปีเลยตั้งแต่26ถึง41 45 7ใช่ป่ะ36 37 38 39 40 41ถึง45โอ้ทำกงสีตลอด20 ปี
20 ปีของกงสีโอเคเลย
กงสีโตวันโตคืน
ถูกต้อง พอ20 ปีกงสีโตวันโตคืนดีใช้ได้ พอใช้ได้พอมาถึงอายุ46เป็นต้นมา อะไรต่างๆที่เคยดีก็ค่อยๆค่อยๆถอยลงถอยลง
Slow down
ถูกต้องครับ
ช่วยคุณพ่อเจริญดีครับ นะคะคุณชีวะบอกสู้ๆต่อไปกินสมบัติตระกูลเป็นกำลังใจให้ครับ
ถูกต้องครับ
นะคะ
ถูกต้องครับ
คือช่วยคุณพ่อวันข้างหน้ามันก็เป็นของเราอยู่ดีอะ
ถูก
นะคะ อยากทราบว่าจะมีธุรกิจอีกทีเมื่อไหร่
ถ้าถามว่าจะมีธุรกิจอีกทีเนี่ย จริงๆรูปดวงแบบนี้มันเริ่มไม่ได้แล้ว
ไม่ควรแล้วเหรอคะ
ใช่ ให้ทำอะไรเล็กแค่เล็กๆน้อยๆแค่นั้นพอ
ไม่เหมาะที่จะลงทุน
ถูกต้องครับ ทำอะไรเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆอย่างนั้น
นะคะ เพราะว่าพื้นดวงมันไม่เอื้อ
ถูกต้องครับ
นะคะ ทีนี้ดวงนี้รู้สึกจะจบ <laughs> อย่าเป็นนำตามเข้าไปคุณชีวัตส่งเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้ดวงครบหมดแล้วนะคุณวีระเมธอยากจะถามอะไรเพิ่ม นะคะ แต่ก็ได้แนะนำไปแล้วนะคะ
ถูกต้อง
จังหวะชีวิตดีเราอยากให้ลงทุนแต่ถ้าเผื่อจังหวะไม่เหมาะนะคะ เรา safety ดีกว่านะคะถ้าเผื่อลงทุนไปมันก็เหมือนกับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะคะลงไปก็ป๋อมลงไปก็หาย
ปีหน้าจะมีคนยั่วยุมาให้ทำให้นู่นไอ้นั่นใหม่ๆอย่าทำไม่ดี
นะ ลูกดีนี่ครับใช่ไหมครับ
อันนี้
ช่วยตอบเพื่อนหน่อยนะคะนะคุณชีวัตอยากทราบลูกดีนะคะดีไหมครับคุณวีระเมธนะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์วิชัยจะเฉลยให้นะคะทีนี้ อ๋อคุณพ่อเสียไปแล้วปี57เป็นตัวหลักจนถึงปี62ก็แย่ครับ อ๋อ ลูกอายุ11กับ7ขวบ ยังไม่เห็นชัดอ๋อยังไม่เห็นชัดยังไม่เห็นชัดอาจารย์วิชัยดูจากในพื้นดวงลูกเป็นอย่างไร
อันนี้ลูกดีครับ
โอเคงั้นก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ นะเป็นตามนั้นนะคะคุณชีวัตบอกว่าลูกดีนี่ครับ ก็เป็นตามนั้นนะคะอาจารย์วิชัย confirm ให้แล้วนะ คือยังเด็กแต่ว่าคุณก็ไม่ต้องห่วง
ถูกต้อง
นะคะ